ครับก่อนไปก็มาแวะทาน ก๋วยเตี๋ยวเรือ นะครับวันนี้ก็ได้โอกาสดีมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แถวนาวง นะครับผมก่อนที่จะไป บ่อน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวลองชิมดูด้วยกันนะครับ ก่อนจะชิมก๋วยเตี๋ยวเรือครับลองดูแคบหมูครับแคบหมู แคบหมูนะครับ แคบหมูนะครับ ได้ยายยายมาจากฝั่งโน้นมาเออมาเดี๋ยวคุณคุณ <laughs> มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับอร่อยไหม อืม